มาถ่ายเมื่อวานเนี่ยโอ้โห
นะครับ
ผมชีวิตยาวเลย
เมื่อวานเมื่อวานคนเยอะเหรอลุง
อ่า ผมมา
ลุงผัดไหวแล้วครับคนเดียวอ่ะ
ไหวครับ
เปิดกี่โมงครับเนี่ย
อ๋อผมมาตรงนี้ตีห้ากว่าครับ
เปิดตีห้า
ครับผม
ถึงกี่โมง
ก็ ก็น่าประมาณตีห้ากว่า
สี่โมงเย็นก็เลิก
ครับผม
โอเคฮะ ตอนนี้ผมนั่งอยู่เว้ยร้านที่สองอะนะแล้วข้างๆไงนะ ทีแรกว่าจะไม่คุยนอกเรื่องนะคลิปนี้นะนะ อดไม่ได้เหมือนกันนะ เครื่องจักรแม่งก็ดังจริงอะนะไอเนี่ยไอที่ก่อสร้างถนนเนี่ยนะครับ ทั้งเสียงทั้งฝุ่น แย่แย่มากนะ คุณภาพชีวิตคนสมุทรสาครหรือว่าคนเส้นพระรามสองเลยนะ แย่มากๆนะผมบอกให้นะถ้าเกิดอยู่ในเขตที่มันก่อสร้างนะอันนี้ว่าจะไม่คุยแล้วนะขอคุยหน่อยก็แล้วกันนะเออจานเท่าไหร่ครับป้า
ข้าวไข่หกสิบอันนี้ห้าสิบ
ถ้ากะเพราเนื้อเปล่าเท่าไหร่
ห้าสิบ
ราดข้าวห้าสิบเพิ่มไข่อีกสิบบาทหกสิบก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ห้าสิบ
เกาเหลาห้าสิบ
ทั้งหมดร้อยสิบ
ร้อยสิบบาทป้าผมถามหน่อยดิหนวกหูไหม
หนวกหูค่ะ
มันสร้างทุกวันไหมป้าพูดตรงเลย
ทุกวัน
รำคาญนะ
อ่า
อ่าโอเคครับ ไม่ยอมเสร็จนะ
ค่ะ
แต่ยังดีหน่อยคนงานที่จะมากินข้าวเราป่ะมาไหม
มาค่ะ
อ่างั้นยังดียังดียังพอยังพอไหวนะ
มาเอาน้ำแข็งอะไรเนี่ยนะคะ
อ่าโอเค
ขวด
ยังอุดหนุนได้นะ
ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับครับครับ สวัสดีแฟนเพจคนทำกินทาง Facebook นะครับแล้วก็ผู้ติดตามช่อง YouTube และ TikTok jackbipolar นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณนะไม่ค่อยกล้าลงเท่าไหร่นะร้อนมากนะ แดดร้อนจริงๆฮะนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้ดูนะ นี่ บริเวณเซ็นทรัลมหาชัยนะครับ คือขับเลยเซ็นทรัลมหาชัยมาหน่อยเนี่ยนะ มันจะมีลานกว้างๆอยู่นะ ผมสังเกตเห็นมาหลายรอบแล้วนะเป็นร้านขายอาหารนะ มีสองร้านอะด้านหน้ากับด้านหลังอะนะ คือ เห็นป้ายคำว่าอาหารป่าด้วยนะครับ แล้วก็เป็นอาหารตามสั่งต่างๆนะ ส่วนอีกร้านหนึ่งก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะครับแล้วก็อาหารตามสั่งเช่นกันนะ พอลงมาอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะนั่งร้านไหนดีนะครับเพื่อนๆฮะ ก็เดี๋ยวลองลงไปก่อนละกันนะทุกคนเยอะว่ะนะเก่งๆนะครับเก่งๆนะโอเคอะเดี๋ยวเจอในร้านก็แล้วกันนะครับ ไปฮะ อันนี้เป็นอะไรพี่เป็น
เป็นตามสั่งมี
อ๋อ
มีกบ
ในนี้เองใช่ไหม
มีปลาไหล
ตามสั่งก็มีพวกหมูป่ามีกบมีปลาไหลใช่ปะ
มีนกด้วย
นกด้วยนะ ขออนุญาตดูข้างในได้ไหมครับพี่
ได้ค่ะ
ได้ฮะ เอาเป็นเป็นราดข้าวหรือเป็นกับข้าวฮะ
เป็นกับข้าว
แล้วแต่เราใช่ปะ ผมเอาราดข้าวก่อนแล้วกันฮะเอา ปลาไหล ผัดอะไรได้บ้างเจ๊
ผัดชาผัดเผ็ด
ผัดชากับผัดเผ็ดต่างกันยังไงอะผัดชากับผัดเผ็ด
นั่นแหละ
ผัดผัดชาก็คือเป็นเป็นเอ่อพริกสดป่ะ
ค่ะ
ถ้าผัดเผ็ดมันจะมีพริกแกงป่ะ
ค่ะ
ใช่ไหม เอาเอาเป็นผัดชาแล้วกันเฮ้ย ผัดเผ็ดสิ
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดปลาไหลนะเอาเป็นผัดเผ็ดปลาไหลอย่างหนึ่งก่อนครับ แล้วนี่อะไรฮะ
อันนี้ต้มยำไก่บ้านค่ะ อร่อย
เอาต้มยำไก่บ้านด้วย อันนี้ขายเป็นไงเจ๊ เป็นถ้วย
ได้ละห้าสิบ
ถ้วยละห้าสิบเอาครับ
ค่ะ
อ่าผมได้สองอย่างอะนะก็คือ
ผัดอะไร
ผัดเผ็ดปลาไหล
แล้วก็ต้มยำไก่
กับ ต้มยำไก่บ้านนะโอเคครับแค่นี้ฮะครับครับ
ผมก็
กบทอดกระเทียมได้ไหมฮะ กบทอดกระเทียมได้ปะ
มันสับแล้วมันมันมันถ้าลองทำดูไม่ได้เลยนะมันมันเละไปหน่อย
เหรอ <laughs> โอเคฮะ
จะต้องเป็นแบบเป็น
ได้ครับได้ได้ได้โอเคฮะ
ผัดหน่อไม้ดองก็อร่อยนะ
อะไรเอ่ย
กบอ่ะ
ผัดหน่อไม้ดอง
ใช่ผัดเผ็ดใส่หน่อไม้ดองลายๆอร่อยมาก
เหรอครับนี่ผมก็เผ็ดสองอย่างแล้วนะเนี่ย
คนเดียวเหรอ
ถ้าผมถ้าผมกินไม่หมดใส่ถุงได้ไหม
ได้
งั้นเอาไปกับข้าวแล้วกันนะเอาผัดเอ่อปลาไหลผัดพริกอะไรนะผัดพริกแกงใช่ปะ
จ้ะ
ค่ะ
แล้วก็กบ
จ้ะ
เอาเป็นกับข้าวสองอย่าง
กับข้าวสองอย่าง ปลาไหลหนึ่งอย่างแล้วก็
กบ
กบผัดหน่อไม้หน่อไม้ดองหนึ่งอย่างแล้วก็ข้าวเปล่าหนึ่งจาน
กบหน่อไม้ดอง จ้ะ
นะแล้วก็ไก่ครับโอเคครับครับโอเคฮะ อันนี้นะผมอยู่ที่ ร้านที่ผมบอกนะก็คือ เลยเซ็นทรัลพระรามสองมาหน่อยใช่ไหมนะ พอเลยเซ็นทรัลพระรามสองมานะนะ ใครออกจากเซ็นทรัลมาเนี่ยนะ ร้านเจ๊เนี่ยดูดิ อยู่ริมทางแบบเนี้ยนะครับโคตรขลังผมบอกให้นะ คือส่วนใหญ่คนที่มากินใช่ไหมเป็นคนทำงานนะ นี่ผมเลือกตัดสินใจกินร้านนี้ดูป้ายเมนูก่อนนะครับนี่นี่นี่ ดูป้ายเมนูนะนี่นี่นี่ นี่มันสะดุดตรงนี้นี่อาหารป่าต้มไก่บ้านลาบเป็ด เนื้อหมูเป็ดไก่ปลาไหลกบทะเลปลาดุกหมูป่าทอดกระเทียมนะครับเพื่อนๆดูบรรยากาศโคตรขลังนะ ทีแรกเอ๊ะ จะเอายังไงดีวะกูจะลงดีไหมนะมาคนเดียวสรุปลงครับเดี๋ยวนี้เอาร้านนี้ก่อนร้านแรกนะแล้วผมสัญญาว่า ผมจะมากินร้านนู้นนะร้านที่สองนะครับที่มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อกาอาหารตามสั่งนะ โอเคครับเดี๋ยวก็ไปดูในร้านก็แล้วกันนะนะว่า เขาผัดแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับไปฮะ คือบรรยากาศในร้านเนี่ยโคตรคลาสสิกนะครับ คลาสสิกจริงๆนะ ร้านริมทางแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะครับ นี่นะ นี่นะฮะ บรรยากาศริมทางแบบนี้นะ ผมค่อนข้างมั่นใจนะนะ ค่อนข้างมั่นใจว่ารสชาติอาหารนะแน่นอนจัดเต็มแน่นอนนะ ส่วนใหญ่ เมื่อกี้เจ๊ถามแล้วว่าเอารสชาติแบบลูกทุ่งลูกทุ่งบ้านนอกเลยไหมผมบอกจัดมาเลยได้มาแล้วฮะเมนูแรกนะ โอเคครับ โห เป็นเรื่องเป็นราวอะไรเนี้ย อันนี้อะไรนะพี่
กบหน่อไม้ดอง
กบผัดหน่อไม้ดองนะครับโอเคฮะ นี่เป็นกบผัดหน่อไม้ดองดมกลิ่นก่อนดิอือ อือหือ เป็นเรื่องเป็นราวเป็นเรื่องเป็นราวนะเออมาครบแล้วนะทั้งสี่อย่างนะไม่ใช่สี่นะมาครบแล้วนะครับทั้งสามอย่างนะเพื่อนๆนะนะ คือเท่าที่ผมมองนะ มองรูปร่างหน้าตานะเอาเรื่องอยู่แล้วล่ะนะครับ ดูแล้วทั้งเจทั้งลุงเจ้าของร้านนะ ดูแล้ว อาหารคงรสจัดทุกอย่างนะครับวันนี้ผมเตรียมตัวเตรียมใจแล้วนะ แสบแน่นอนนะ ล้างคอก่อนนะเป็นนี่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  ไก่บ้านนะนี่ไก่บ้านต้มใบมะขามต้มยำอะไรเนี่ยนะอืม อืม ว่าแล้วเชียว อืม อืม ถ้าเกิดร้าน feel นี้นะผมบอกให้ว่า รสชาติอาหารไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ นักต่อนักแล้วนะ ร้านตั้งเต็นท์ตั้งผ้าใบดูเก่าๆริมทางเนี่ยนะครับฝีมือที่สุดผมบอกให้นะ อืม อืมชามหนึ่งห้าสิบบาทนะครับ ราคากำลังดีนะนี่กำลังดีดูฮะดูฮะนี่ไก่เนี่ยกิน อืม
รถแล้วยังไม่ออกรถอ่ะ สองร้อยแปด
ตายอืม
ไม่ยืนยัน
รสชาติของ ไก่บ้านต้มยำใบมะขามนี่นะ เปรี้ยวจากใบมะขามเพื่อนๆนะเปรี้ยวกำลังดีจริงๆนะ โอ้โหดูดิ อืม เอาละนี่ต่อไปเนี่ย ดูนี่มั่งปลาไหลนะ ปลาไหล นี่นี่ ปลาไหลปลาไหลนี่ปลาไหลผัดเผ็ดเนี่ยเนี่ย ชิมก่อน นะนะอืม อืม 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 คือปลาไหลเขา ใช้ตัวไม่ใหญ่มากนะ เป็นตัวไซส์แบบ กลางๆนะ ไซส์กลางๆแล้วก็ไซส์เล็กๆนะครับเนี่ยดูอืม อืม พอเราเข้าปากไปใช่ปะเราปิ้นหมุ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 นเนี้ยนะ เนื้อหลุดหมดนะครับเหลือแต่ก้างนะอยู่ตรงกลางสบายมากกินสบายมากบางที่ผัดแห้งๆล้วนแห้งๆแต่เนี้ยเขามีน้ำ พอมีน้ำใช่ไหมข้อดีของมันก็คือสามารถคลุกข้าวกินได้นะ แล้วแต่คนชอบจริงๆนะว่าอาหารสไตล์เนี้ยนะครับอืม อีกเมนูนึง เอาไวๆเลยอืม กบนะ อืม
เป็นไงครับเฮีย
สุดยอดครับผม
ขอบคุณครับ
อืมอืม กบผัดหน่อไม้ดอง อันนี้ไม่เคยกินนะคือว่าเป็นของใหม่นะกบผัดหน่อไม้ดองนะครับ อืม ก็ผัดมาคล้ายๆพวกผัดผัดพริกผัดเผ็ดนั่นแหละนะ แต่ว่าพอมีหน่อไม้ดองใช่ปะ มันจะมีความเปรี้ยวอ่อนๆของหน่อไม้ดองเนี่ย ผสมอยู่ใน รสชาติของกบด้วยนะอืม เออ ดีอ่ะ รสชาติก็ จะบอกว่าไม่จัดมากก็ไม่ได้นะ เริ่มมาแล้วนะ หูเริ่มอื้อๆวิงวิงแล้วนะครับอืม อืม อืมอืม ถ้าออกจากเซ็นทรัล มหาชัยมาใช่ไหม ประมาณห้าสิบเมตรนะ ซ้ายมือดูป้ายนะลานกว้างๆที่จอดข้างหลังเพียบนะเลี้ยวเข้ามาเลย อันเนี้ยเป็นร้านที่หนึ่งนะ มีอาหารป่านะ แต่เดี๋ยวร้านที่สองนี่อยู่ข้างๆกันนะทีแรกผมว่าจะมาอีกครั้งใช่ป่ะเดี๋ยวไม่เดี๋ยวลุยเลยก็แล้วกันนะเออว่ากันไปเลยจบๆไปเลยทีเดียวนะครับเอาละฮะ เดี๋ยวสำหรับร้านแรกแค่นี้ก่อนนะ นี่กินเสร็จไปแล้วนะครับหนึ่งร้านนะนี่ก็คือร้านป้าตรงนี้นะ แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งนะ ก็เป็นคู่แข่งกันนั่นแหละนะแต่ผมบอกไปแล้วว่าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอีกร้านหนึ่งนะป้าว่าอะไรไหมป้าบอกไม่จ้าโอเคนะเพราะว่าอะไรรู้ครับ เราเป็นสื่อนะสื่อฟรีกินจ่ายเงินนะจุดประสงค์หลักก็คือ สนับสนุนส่งเสริมผู้ประกอบการเป็นหลักนะสำหรับคนที่ไม่ได้มีสื่อในมือนะวันนี้นะครับแฟนเพจคนทำกินนะผม jackbipolar ดำเนินรายการนะ จะมาทำสื่อให้ฟรีโอเคครับเดี๋ยวร้านที่สองนะเราไปกินกันนะครับ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็มีอาหารตามสั่งนะ เราไปเจอกันที่ร้านก็แล้วกันนะครับไปฮะเอ ร้านก็สไตล์เดียวกันโล่งดีด้วยนี่กินเลยฮะนั่งเลยนั่งเลยร้านนั่ง ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมดยังครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมดยังยังนะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อครับป้าฮะ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อ เอาเป็นป้ามีอาหารตามสั่งด้วยใช่ปะ ผัดกะเพราก็มีใช่ปะ ผัดกะเพรามีไหม เอาผัดกะเพรามีเนื้อปะ
มีเนื้อค่ะ
ผัดกะเพราเนื้อสับได้ไหม
ได้ค่ะ
ผัดกะเพราเนื้อสับไข่ดาวหนึ่งนะครับรสจัด แล้วก็เกาเหลาเนื้อหนึ่งชามนะครับนี่ฮะ ก๋วยเตี๋ยวไม่เอาอะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะใส่ท้องไม่ไหวอะนะ คือคือร้านป้าเขานะ เฮ้ยร้านนี้โต๊ะดูมาตรฐานนะเพื่อดูนะดูร้านนะ ดูโต๊ะขออนุญาตถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับป้า ขออนุญาตถ่ายนะ นะนะคือดูโต๊ะตั้งเป็นไงสวยงามไหมนะ อ่า <laughs> เอาละฮะ อันนี้เดี๋ยวเรานั่งตรงนี้ก็แล้วกันนะนี่นี่นี่นั่งตรงนี้เออ นี่นะฮะ ร้านนี้จะมีอาหารตามสั่งนะครับก็ใกล้เคียงกับร้านเมื่อสักครู่นะนะ แต่ร้านเมื่อสักครู่ก็จะมีพวกอาหารป่าด้วยนะครับอันนี้เป็นอาหารตามสั่งก็พวก standard นั่นแหละนะหมูหมึกกุ้งนะเนื้อว่ากันไปนะครับ เอาละเดี๋ยวรอนะ รออาหารก่อนนะครับผมสั่งข้าวไปแหมรำคาญที่ผายดูแล้วเนี่ยเด็ก เห็นไหมอะไรเนี่ยนะ หัวเจาะถนนนะเอาละถนนก็ต้องทำงานแหละขอหน่อยก็แล้วกันนะตอนนี้กำลังฮิตนะตอนนี้กำลังฮิตนะ ดูโฆษณาปะนะไอ้ที่ว่าถนนพระรามสองสร้างมาแล้วกี่สิบปีไม่ยอมเสร็จนะนะนี่ฮะเพื่อนดูมันก็เรื่องจริงอะนะ คือพูดง่ายอะ ทั้งฝุ่นนะ ทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งการจราจรติดขัดเละเทะกันไปหมดนะอะไรนะสร้างมาแล้วห้าสิบปีนะเพื่อนนะถนนพระรามสองเราเนี่ยนะครับ ต่างจากพีระมิดกีซ่านะสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะสร้างเพียงยี่สิบเจ็ดปีนะแล้วก็มีกลุ่มคนเขาออกมาทำคลิปกันเห็นป่ะนะเสียดสีเสียดสีล้อเลียนนะก็คือว่า ถนนพระรามสองแม่งสร้างดีจริงๆนะเพราะว่าอะไรฮะมันนานมากสร้างด้วยความละเอียด <laughs> คุณปู่ตายไปแล้วเกิดมายังสร้างไม่เสร็จนะก็จริงนั้นเพื่อนนะผมเกิดมาเจอมันสร้างแล้วถนนพระรามสองเนี่ยนะห้าสิบปีเหลือเชื่อป่ะนะวิงวอนไปยังนะรัฐบาลทุกรัฐบาลนะนะ คือมาถึงเนี่ยก็อย่ามัวแต่จะมา ต่อโครงการอะไรกันให้มันยืดยาวนะอะไรมันเสร็จแล้วก็เสร็จนะไม่ต้องไประเยอะแยะหรอกนะ เออเอาละเค้กกินกันน้อยๆหน่อยเดี๋ยวอ้วนนะครับ ประชาชนคนทำกินจะตายห่ากันอยู่แล้วโอเคครับเดี๋ยวเข้าไปกินอาหารก่อนนะโอเคครับตอนนี้ผมนั่งอยู่เว้ยร้านที่สองอะนะแล้วข้างๆไงนะ ทีแรกว่าจะไม่คุยนอกเรื่องนะคลิปนี้นะนะ อดไม่ได้เหมือนกันนะ เครื่องจักรแม่งก็ดังจริงอะนะไอเนี่ยไอที่ก่อสร้างถนนเนี่ยนะครับ ทั้งเสียงทั้งฝุ่นแม่ง แย่แย่มากนะ คุณภาพชีวิตคนสมุทรสาครหรือว่าคนเส้นพระรามสองเลยนะ แย่มากๆนะผมบอกให้นะถ้าเกิดอยู่ในเขตที่มันก่อสร้างนะอันนี้ว่าจะไม่คุยแล้วนะขอคุยหน่อยก็แล้วกันนะเออ ไม่พูดมานานแล้วนะไอ้เรื่องพวกเนี้ยนะขี้เกียจจะพูดนะ ดูดูเดี๋ยวเนี่ยให้ดูแล้วกันเนี่ยนะ นี่ดูดูเนี่ยขุดเจาะกันอยู่ตลอดทางเห็นไหม เออคือแบบ ฝุ่นแม่งก็เยอะนะ ตายห่าโรคปอดแดกนะครับอืมมาเลย
ได้แล้วค่ะ
ขอบคุณมากครับป้าครับ
เอาน้ำซุปไหมคะ
ไม่เอาครับ
ค่ะค่ะ
จานเท่าไหร่ครับป้า
ข้าวไข่หกสิบอันนี้ห้าสิบ
ถ้ากะเพราเนื้อเปล่าเท่าไหร่
ห้าสิบ
ราดข้าวห้าสิบ
ค่ะ
เพิ่มไข่อีกสิบบาทหกสิบก๋วยเตี๋ยวชามเท่าไหร่ฮะ
ค่ะหกสิบ อันนี้ห้าสิบ
เกาเหลาห้าสิบ
ค่ะ
อ่า
ทั้งหมดร้อยสิบ
ร้อยสิบบาทป้าผมถามหน่อยดิหนวกขู่ไหม
หนวกหูค่ะ
มันสร้างทุกวันไหมป้าพูดตรงเลย
ทุกวัน
รำคาญนะ
ค่ะ
อ่าโอเคครับ
ก็เขาก็ทำ
ไม่ยอมเสร็จนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ยังดีหน่อยคนงานที่จะมากินข้าวเราป่ะมาไหม
มาค่ะ
อ่างั้นยังดียังดียังพอยังพอไหวนะป่ะ
ค่ะ ก็มาเอาน้ำแข็งอะไรเนี่ยแหละค่ะ
อ่าโอเค
น้ำขวดเขาเอา
ยังอุดหนุนได้นะ
ได้ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเคครับครับครับ เอาละฮะนี่นะ เสียงผู้ประกอบการนะ ผู้ประกอบการที่อยู่บริเวณริมริมถนนพระรามสองที่ก่อสร้างนี่นะ คือทุกคนน่ะนะ ทำไงอ่ะก็จำใจอ่ะ จะเสียงมันจะดังหรือมันจะฝุ่นต้องจำใจอ่ะคนทำมาหากินถูกป่ะ จะให้หลบอยู่ในห้องแอร์ไม่มาขายเหรอมันก็ไม่ได้ใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ แต่ก็มีนะไม่ได้มีความข้อเสียทุกอย่างหรอกนะมันก็มีข้อดีบ้างอ่ะก็คืออะไร ก็มีคนงานเข้ามากินข้าวบ้างนะคือตอนนี้ไอ้กล้องผมนะไอ้กล้อง action ที่ผมใช้นะ มันนั่งอยู่ข้างถนนพระรามสองเนี่ยนะนะ ร้อนจน heat อ่ะจนไม่ไหวอ่ะจนมันไม่สามารถบันทึกได้แล้วนะจนต้องใช้กล้องโทรศัพท์ดีนะเอา iPhone อีกเครื่องหนึ่งมานะ เนี่ยก็คงต้องสั้นๆแล้วล่ะนะครับ อันนี้คือข้าวกะเพราเนื้อป้าเขานะถ้าไม่มีไข่นะห้าสิบบาทนะเพื่อนเยอะครับเยอะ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 นะแต่ถ้าเกิดมีไข่นะเพิ่มสิบบาทนะเท่ากับว่ากะเพราเนื้อกะเพราเนื้อจานเนี้ย หกสิบบาทนะเพื่อนนะ และส่วนไอ้เกาเหลาเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วนะว่าเท่าไหร่นะ ห้าสิบบาทหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ที่แน่ๆคือว่าอะไรฮะถือว่าเยอะนะครับ เอาเป็นว่าสั้นๆกันแล้วกันนะเพื่อนนะสำหรับคลิปนี้นะ อย่าว่าแต่คนเลยนะที่จะไม่รอดนะอยู่บริเวณข้างถนนพระรามสองที่ก่อสร้างกล้องผมไปแล้วอะนะมันร้อนมากนะเพื่อนนะ โอเคครับนะพบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันสั้นๆนะฝากกดติดตามด้วยครับผมครับสวัสดีครับ นี่ผมยืนอยู่ตรงบริเวณถนนพระรามสองเลยนะนะตรงบริเวณหน้าเซ็นทรัลมหาชัยนะสมคำล่ำลือจริงๆนะฝุ่นแม่งก็เยอะเสียงแม่งก็ดังนะนั่งกินก๋วยเตี๋ยวไปนะเชื่อไหมผมเอามือเนี่ยปาดไปที่โต๊ะนะ ดำปีฝุ่นนะผมจะบอกให้นะที่เขาทำคลิปออกมาเมื่อห้าสิบปีที่แล้วอะนะครับว่าถนนเนี่ยมันสร้างมาห้าสิบปีที่แล้วเมื่อไหร่แม่งจะเสร็จสักทีนึงแม่งก็ยังไม่เสร็จและเห็นบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าจะเสร็จเอากับผมเท่าไหร่ก็ได้นะเอาเถอะ ตัวอะไรก็ได้นะเอารูปเป็นคนมาแหละนะครับโอ้โหแล้วแม่งก็แบบว่าทำอารมณ์เสียมากอะกล้องผมร้อนจัดอะทั้งทั้งแดดทั้งร้อนทั้งฝนทั้งฝุ่นสารพัดสารเพนั่นเพื่อนนะใครมานั่งกินข้าวแถวบริเวณริมถนนพระรามสองนะคือ เห็นใจพ่อค้าแม่ค้ามากนะนะรีบกินแล้วก็ต้องรีบไปนะพวกเรานะนะฝุ่นแม่งเยอะมากนะมะเร็งปอดถามหานะครับเพื่อนๆนะฮะฝากผู้เกี่ยวข้องกันแล้วกันนะฮะรับประทานกันน้อยๆหน่อยนะครับผมรีบทำให้มันเสร็จนะโอเคครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
วอนผู้เกี่ยวข้องช่วยสร้างถนนนี้ไปนานๆ ไม่ต้องรีบ ถนนจะได้แข็งแรงแข็งแรง และจะทำให้พวกเรามีความสุขมาก สมภพชอบประดับ รายงานจากธนบุรีปากท่อ ถนนหน้าบ้าน โอ้ถนนแสนงาม ช่างก่อสร้างสดใส มองไม่เห็นอะไร อยู่ในหมอกควัน